สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ฝนตกแล้วนะคะ ฝนตกแล้ว วันนี้ป้าแต๋นก็ยังไม่ได้ออกไปนานะคะ ยังอยู่บ้านนะคะ ยังอยู่ข้างในนะคะ ป้าสาก็อยู่กระท่อมน้อยนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้า โอ้ ร้อนอบอ้าวมากเลย โอ้ย รถข่อยตากฝนบาดเนี่ย ตายบ่ บิ๊กขี่มา จะเอามอไซค์เข้าร่มก่อนนะคะ ตากฝนอยู่พี่น้องเอ๋ย ฝน ฮะ เปียกเบิดละ ไปเลื่อนอันโซฟาซอยเพิ่น <laughs> ป้าแต๋นทำอะไรนะคะ โอ้ ฝนตกอย่างหนัก เดี๋ยว นี่ว่าแล้วเมื่อเช้าร้อนอบอ้าวมากนะคะ โอ้ อันนี้ก็ดึง ถ้าสิดึงไหวอยู่บ้านละนะแขก ฝนตกหนัก ฝนตกหนักพี่น้อง จะดึงโซฟามาไว้มุมนี้นะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดึงช่วยกันนะคะ เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> ลุงเสือมาช่วยนะคะ เสร็จแล้ว ฝั่งนี้ก็คาเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้บ่ได้หาเบาะมาปูนอนเนาะ ตัวนี้มันแข็งเหรอ อันนี้มันก็คาตัวนี้นะคะ ก็เลยนี่มาไว้มุมนี้ เพราะว่าฝนตกมันจะได้ไม่สาดนะคะ โอ้ ว่าแล้วมาเช้าฮ้อนอ้าวคัก ฮ้อนอุบาทว์อุบายเว้ย ตกแล้วจริงๆ นะคะ เมื่อเช้าร้อนมาก โอ้ ตกอย่างหนักเลยแบบนี้ ดูน้ำนะคะ โอ้ ใช่เนาะ ลุงเสือกระจกรถแล้วปิดอยู่บ่ ย่านแม่นรถเปียกเบิดแล้วกระจกฝั่งนั้นแล้วก็ปิด ดูน้ำนะคะ ตกแป๊บเดียวนะคะ ฟังอะไรไม่ได้ยินเลยนะคะ เสียงฝนนะคะ เดี๋ยวไปดูทางครัวนะคะ ว่าฝนสาดไหมนะคะ เราก็ย้ายโซฟากันเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ ฝั่งครัวนะคะ ตกแรงมากนะคะ ว้า มีแต่เม็ดบักใหญ่เลยนะ ตำหมักถั่วอีกแล้วลุงเสือ <laughs> ลุงเสือตำถั่วอีกแล้วนะคะ เมื่อคืนแซ่บนะคะ ลุงเสือแซ่บหลายนะคะ ไม่หยุดง่ายเลยนะคะ ฝนนะคะ ตกอย่างแรงนะคะ รีบช่วยกันเลยนะคะ กับป้าแต๋นนะคะ โอ้ หยอดน้ำกรดไม่ทันนะคะ สวนยางนะคะ นี่ค่ะ ยางก็เป็นแบบนี้นะคะ โอ้ หยอดน้ำกรดไม่ทันก็คือเสียเลยนะ ได้เททิ้งนะคะ เพราะว่าฝนตกใส่นะคะ นี่ โอ้ เป็นตาลิโตนพระเจ้านะคะ ถ้าฝนตกนี่คือ ถ้าเราหยอดน้ำกรดไม่ทันนี่คือไม่ได้เลยนะคะ ยางที่กรีดนะคะ ก็ต้องเททิ้งนะคะ หยอดน้ำกรดไม่ทันนะคะ ก็ทำกรีดยางก็ลำบากเหมือนกันนะคะ เวลาฝนตกก็เอาไม่ทันนะคะ ก็ยางที่ถูกน้ำฝนมันก็จะละลายไปกับน้ำนะคะ เราก็ต้องเททิ้งนะคะ เอาไม่ได้นะคะ ถ้าหยอดน้ำกรดไม่ทันก็คือไม่ได้นะคะ เพราะว่ายางมันยังไม่แข็งตัวนะคะ พอเจอน้ำมันก็จะละลายกับน้ำเลยนะคะ ฝนก็นะคะ อยู่ดีๆ ก็ตกนะคะ แบบไม่ได้ตั้งหลักเลยนะคะ หน้าบ้านป้าสาน้ำท่วมแล้วบ่ โอ้ ลุงเสือแซ่บตำหมักถั่วอีกแล้ว ป๊าด มาพริกแดงจึ่งๆ บาดเลย เป็นตาเผ็ดแท้ โอ้ ลุงเสือกินพริกหลายแท้ แดงจึ่งๆ เลยนะคะ ตำถั่ว ตำถั่ว ไม่มีทีท่าว่าจะยังก็หยุดนะคะ เหมือนแดดจะออกนะคะ แดดเริ่มจะออกแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือป้าสา Channel นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวนุหลานลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ